สวัสดีครับวันนี้คือรายการออฟฟิศติดกล้องแล้ววันนี้เราจะมาแข่ง BEYBLADE X กันในออฟฟิศนะครับเอ้เบียวแต่ตัวแม่งเบียวสัสๆวันนี้เราจะมาแข่ง BEYBLADE X กันนะครับโดยที่สนามเนี่ยจะเป็นสนามของในออฟฟิศนะครับซึ่งแต่ละสนามเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าอาวุธของเราเนี่ยจะเหมาะสมกับสนามไหนนะครับก็มีทั้งสนามของโต๊ะ production นะครับสนามเนี่ยจะใช้บอร์ดเกมนะครับซึ่งตรงนี้ปกติเราจะเล่นบอร์ดเกมกันก็สนามจะเป็นบอร์ดเกมเลยซึ่งคุณสมบัติเด่นของสนามนี้นะครับนั่นก็คือความเรียบครับถ้าเบเบของคุณเนี่ยเป็นสาย balance หรือสาย defense อยู่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่บนสนามได้อย่างรอดปลอดภัยเลยนะครับส่วนต่อมาคือสนามโต๊ะบัญชีครับซึ่งมันจะค่อนข้างจะเป็น ramp นะครับก็จะสามารถ จะเป็นสนามที่ปล่อยเป็น ramp ลงมาชนกันตรงกลางเพื่อจะหาคนที่กระเด็นออกไปนะครับซึ่งถ้าเกิดเรายิงแรงเกินไปเนี่ยเราสามารถกระเด็นออกไปข้างนอกซะเองได้ด้วยนะครับต่อมานะครับคือสนามห้องครัวครับก็คือเป็นสนามที่เอากระมังทำอาหารเนี่ยมาสู้กันในนี้เลยนะครับส่วนสนามสุดท้ายนะครับนั่นคือสนามแห่งกาลเวลาครับก็คือเราจะเล่นกันในนาฬิกาเรือนนี้นะครับโดยที่เข็มเนี่ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆด้วยนะหนึ่งนาทีขยับทีนึงซึ่งมึงเล่นตาหนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอกโอเคอ่ะโดยที่สนามทุกสนามนะครับจะมีกฎเดียวกันนั่นก็คือวิธีการชนะของสนามเนี่ยผู้ชนะเนี่ยจะต้องได้สี่แต้มนะครับโดยสี่แต้มนี้มาจากถ้าเกิดคู่แข่งหยุดก่อนเราจะได้หนึ่งแต้มถ้าเกิดเราสามารถผลักคู่แข่งออกนอกสนามได้เนี่ยจะได้สองแต้มและถ้าเกิดเราชนคู่แข่งจนชิ้นส่วนหลุดเนี่ยก็จะได้สองแต้มเหมือนกันนะครับใครได้สี่แต้มก่อนจะชนะไปเลยเอ้าไปครับ
ขึ้นกราฟิกยับเลยฮ่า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 
<laughs> ยับเลยซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนจะมีคนละหนึ่งสีนะครับก็ดูไม่ยากว่าเบเบสีอะไรแล้วก็จะใส่ชุดสีนั้นนะครับอ่าโดยที่การแข่งเนี่ยจะเป็นจับคู่เจอกันหมดทุกคนนะครับและคนที่แพ้ถึงสองรอบเนี่ยก็จะลงไปชิงบวยนะครับส่วนคนที่ชนะเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะโดยที่เราจะสุ่มด้วยโปรแกรมนะครับ
พร้อมนะ pairing รอบแรกเลยนะ
เออ
โอ้ยเหี้ยบังไอ้สัส
หนึ่ง สองสาม อ่าแคนเจอวิภูชอปเปอร์เจอไทม์
มา ไอ้เชี่ยกูรอดกูไม่ต้องเล่นเลยกูเข้ารอบเลย
ส่วนน็อตไทเบรกเออได้ฟรีไปข้อหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโชคดีชิบหายฝังชุบเลย เป้าเดียวเลือกสนาม
หนึ่งสองสาม
อ่าไอ้ไทม์เลือกไอ้ไทม์ไม่เลือกสนามนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าจุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับสีเหลืองเนี่ยหัวด้านบนเนี่ยเป็นสาย defense เหมือนกันนะครับแต่ว่าในขณะที่บริดเนี่ยก็คือด้านตูดนะครับมันจะเป็นสาย attack นะครับซึ่งหัวตัดแบบนี้จะทำให้วิ่งเร็ววิ่งทั่วสนามเลยแต่ในขณะที่ชนคนอื่นเขาเนี่ยก็คือจะหยุดเร็วด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่โดนชนกระเด็นนะครับเพราะว่าหัวเขาเป็นสาย defense ครับอ่าในขณะที่ของเปอร์เนี่ยหัวเนี่ยเป็นสาย balance ครับอย่างที่สังเกตนะครับว่ามันจะมีแง่งๆนิดหน่อยก็คือสามารถป้องกันได้แล้วก็โจมตีได้ด้วยแต่ว่าในขณะที่บิดนั่นคือตรงตูดเนี่ยจะเป็นสาย defense นะครับก็คือจะอยู่นิ่งนะครับไม่ค่อยไปไหนแต่ถ้าใครมาชนก็สามารถโจมตีได้นิดหน่อยอ่านะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยโอเคอ่าตะกี้ใครเป่าชนะ
กูชนะ
อ่ามึงเลือกสนามเลย
เอาหม้อดีกว่ามา
อ่าเอาหม้อหม้ออันนี้หม้อลงตรงนี้เลย <laughs> เฮ้ยสนามนี้มัน
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
พร้อมไหม
อ่า สนามกระมังนะครับ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นเนี่ย
Three two one go shoot เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหเหลืองหยุดเร็วมากโอ้โห
เอาเรื่อง
เหลืองหยุดก่อน
เออเหลืองหยุดก่อนแต่ทางสังเกตได้เหลืองนี่คือชนนะแต่ว่าเขาไม่
เดี๋ยวก่อน
เออ
ปลิวเพราะหัวเนี่ยเป็นสายแบบ defense ไง
ก็ได้หนึ่งคะแนน
เออส้มได้ไปก่อนหนึ่งคะแนนนะครับ
เอ้
ฮ่าฮ่าถูกนินจาของฉันได้ยังไง
อะไรนะอะไรนะ
อะไรวะดูถูกดูถูกเออ
นินจา
นินจาอะไร
นี่ไง
ไม่ใช่นินจา
อ๋อ
นี่ไง
ไม่ใช่หอย
หอยเหี้ยนินจามีนิ้วอยู่
นี่มันระฆังหรือเปล่า
จงลุกโชน
อะไรลูกชนอะไร
เฟรมไคเซอร์
เอา three two one go shoot
เอ้
เฮ้ยโอ้โห
ย
กระเด็นออกอย่างรวดเร็วครับอันนี้ได้สองแต้มนะ
สองหนึ่งแล้ว
เออสองหนึ่งงั้นกูว่านะตอนดึงเนี่ยมึงรีบเอามือออกเลยเด็กกี้แม่งเห็นแต่มือ
นี่
<laughs> ดึงแล้วรีบเอามือออกนะ three two one go shoot เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
เฮ้ยยัดเค
ไอ้เหี้ย สี่ต่อหนึ่งครับ
เนี่ยมึงไม่ยอมพูดแบบ
ส้ม
มีแค่นี้เองเหรอสีส้มอ่ะ
กูอะ พูดเบียวๆด้วยดิ
ยังไงน่ะฉันก็ไม่แพ้อยู่แล้ว ใช่ไหม สายลม สายลม เอาเป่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 า สายลมเนี่ย
นายน่ะเตรียมตัวแพ้ได้เลย
นายน่ะหิมะตกเต็มไหลเลย
รังแครังแครังแค เอาไปฉุบเลือกสนาม
ยิงชุบ
อ่าแคนที่เลือกสนาม
ตัวของฉันน่ะ เหมาะกับสนามนี้เป็นที่สุด
อ่าสนามนี้นะครับจะเป็นสนามที่ค่อนข้างเรียบนะครับก็ใครที่ balance ดีกว่าเนี่ยจะเรียกได้ว่าชนะไปเลยนะครับเพราะมันมันยากมากที่จะกระเด็นออกนอกสนามนะครับสนามนี้การแพ้คือคุณหยุดหรือว่าคุณออกมาตรงพื้นสีน้ำตาลนะครับก็คือคุณหลุดมาจากพื้นที่สีน้ำเงินคือคุณแพ้เลยตัวสีม่วงนะครับหัวด้านบนเนี่ยจะเป็นสาย balance แล้วนะครับก็คือสามารถป้องกันได้นะตูดเนี่ยจะเป็นสาย balance นะครับซึ่งก็คือสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีนะครับอ่าก็เหมาะกับสนามนี้อย่างยิ่งเออในขั้น
ถูกแล้วเจ้าหนูแต่สิ่งที่เจ้าพลาดไปน่ะ
นั่นก็คือ
มันคือพลังแฝงยังไงล่ะ
อ๋อ ซึ่งตัวสีเขียวนะครับ
อ่ะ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 
ซึ่งตัวสีเขียวนะครับหัวเนี่ยเป็นแบบ defense นะครับแต่ตูดเนี่ยก็เป็นสาย defense ด้วยซึ่งตัวสีเขียวเนี่ยจะแทบไม่ขยับเลยนะจะอยู่นิ่งมากแล้วก็จะหยุดเป็นอันดับท้ายๆเลยเรียกได้ว่าสีม่วงเนี่ยต้องเข้ามาชนนะครับไม่งั้นยังไงสีเขียวก็น่าจะอยู่ได้นานกว่านะครับ Three two one go shoot เอา เอาแล้ว
แล้วนี่คือไง
ก็คือไอ้วิภูได้สองคะแนน
มันวิ่งออกไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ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 
ตอนนี้พี่ภูนะครับได้ไปสองคะแนน
อ๋อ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 
เอ
ขอเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมขอเปลี่ยนมุม
เออใช่ใช่ใช่มันมันต้องเปลี่ยนมุมต้อง
อ๋อได้ได้ได้
เออเออเออ
เปลี่ยนมุม ตอนนี้สีม่วงวิ่งเก่งมากนะครับต้องหาทางที่ทำให้อยู่นิ่งๆอาจจะยิงเบาหรือยิงไม่กระส่ายนะครับ
พูดเยอะจริงๆ
Three two one go shoot เอาแล้ว เอาแล้ว ชนะไปแล้วนะ
แป๊บนึงนะ
ไร้การชนไปเลยนะผู้ชนะก็คือวิภูนะครับ เพราะว่าอยู่นิ่ง ๆ เลย สีเขียวนี่คือมั่นคงสุดๆ โอเค เอ้า ไปคู่ต่อไปครับ
กูกูเลิกเล่นเลยได้เปล่าวะ
โอเคแพ้รอบสองครับหนึ่งสองสาม
อะไรวะเนี่ย
ทำเจอนอตวิภูเจอชอปเปอร์
เอาแล้ว
เฮีย
ฮ่าฮ่า
กูเจอใครอ่ะ
มึงฟรี
ฟรีแต่ว่าเจอฟรีอ่ะไม่ค่อยดีเพราะว่า rate มันจะห่วยแล้วมันจะมีโอกาสลงไปชิงบวยง่าย
อ๋อเชี่ย
ไม่แล้วใครมันแพ้มาแล้วด้วย
อันนี้คือเราทั้งคู่เนี่ย ตูดเป็นสาย เอ่อ เป็นสาย attack เฮียกูพูดว่าบิดดีกว่าว่ะตูดเป็นสาย attack ตูดตูด
ยี่นี่ออก
attack อ่า อันนี้นะครับก็คือตัวบิดของเราเนี่ยมันจะเป็นสาย attack นะครับ ซึ่งมันจะวิ่งพลาดเลย ในขณะที่ด้านหัวเนี่ยของผมจะเป็นสาย attack เหมือนกันนะครับ ก็คือเอาไว้ชนกันเด็นเลย แต่ของไทม์เนี่ยจะเป็นสาย defense ก็ต้องมาดูกันว่าหัวแบบที่เอาไว้ชนคนอื่นกับหัวในแบบที่เอาไว้ป้องกันคนอื่นเนี่ยแบบไหนจะรอดมากกว่ากันนะครับ อ้าวฝ่ายฉุบเลือกสนาม ยิงชุบ อ่า การเวลา
อ่าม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 า
สนามการเวลา
แต่มึงอย่าลืมนะว่ากูชื่อไทม์เนี่ย
เฮ้
เออ
เฮีย
เฮ้ยมันต้องเป็นสนามของกูอยู่แล้วสิวะ
ทามถ้ามีอะไรพูดพูดกล้องนู้นนะ
กูไม่ได้พูดอะไรอยู่แล้วแหละเดี๋ยวชนะให้ดูเอ้
เอ้ย
ย
เอากรรมการ three two one go shoot
Three two one go shoot
เออ เออ โอ้โหไอ้เหี้ยเสมอ
อุ้ย
เสมอ
เสมอ
เสมอ งั้นก็ยังไม่มีคะแนนนะ
ยังไม่มี
อืม
ดอ
เฮีย
ดอ
เนี่ยมัน
แม่งสายชนทั้งคู่ไง กรรมการ
อ่ะ
ทำไมนะ
three
อ๋
two one go shoot
อ
ออก
Three two one go shoot
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาดีๆ
Three two one go shoot
เอาแล้ว โอ้โหเฮียแม่ง
เสมอ
มันเสมอบ่อยจังวะ
เสมออีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยากมากเลยเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสายโจมตีกระเด็นทั้งคู่ไง ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> สิ่งที่พวกเจ้าคิดอะมันผิดพลาดไปหมด พวกเจ้ายังไม่เห็นพลังของสนามกาลเวลาสินะ <laughs> ไอ้พวกเนี้ย ตอนแรกมันชนกันแบบนี้ ที่เลขสิบสอง มันก็กระเด็นใช่ไหม พวกเจ้ายังพลาดไปในเรื่องเทคนิคนะ ตอนนี้เวลามันก็หยุดแล้วใช่ไหม
เอียเสียเวลาที่หาย
อะไรนะนับนับ
Three two one go shoot.
เอ้ย เอาชัดเลย
อ้าว
โอ้โห ไปแล้วครับ
อ่า
อ่า ตอนนี้นะครับ
อ่า
สองศูนย์ นะครับ
พลัง slow motion ย่าอะ ย่า Three two one go shoot.
เหี้ย
เอ้ย นี่โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย และนี่แหละคือพลังของฉัน ดีมากลูกพ่อ
ไหนลูก
อ่ะก็นี่ไงมันออกมาจากกู
อ่ะ อ่าคู่
รอบนี้ครับไอ้แย้ฟ้านี่นะครับก็ชนะไปได้นะครับด้วยคะแนนสี่ต่อศูนย์ครับโอ้โห สถานการณ์เวลามันเกิดมาเพื่อฉัน
อ่าต่อไปชอปเปอร์เจอกับวิภู
โอเคเอาไปฉุบเลยยิงชุบเอา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เลือกสนาม เอ
สนามแห่งการบัญชีไงล่ะ
้ยนี่ สนามการบัญชี สนามนี้นะครับก็คือเราจะต้องแบบยิงจากแหลมข้างบนลงไปนะครับก็คือจะมีสองฝั่งนะครับจะมีรูให้ยิงซึ่งถ้าเกิดคุณยิงแรงเกินไปเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นแหลมแล้วออกไปเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยิงเบาเกินไปแล้วคุณมาสู้ข้างล่างเนี่ยคุณก็จะเป็นฝ่ายที่กระเด็นออกนะครับผลัดกันย้ายฝั่งคนละหนึ่งตาครับโอเคซึ่งตรงบิดหรือตรงตูดของทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นสาย defense นะครับมันจะแหลมๆซึ่งไอ้สองตัวนี้มันจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับก็โชคดีที่มาเจอในสนามนี้นะครับเพราะว่าสนามนี้แพ้กันตรงที่ตกเลยนะเอาเอาละครับ มาที่อ่านี่ไงไอ้สัตว์เลย
เดี๋ยว
เอามาครับ three two one go shoot โอ้โห ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้โหนี่เฮ้ยใครจะออกใครจะออกโอ้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกรรมการ
ยัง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 แพ้ก็เมื่อต่อเมื่อ
กรรมการ
ไปแล้ว
ตกต่อเมื่อตกต่อเมื่อตก
ยังยัง
ต้องตกเหรอ
เออมันต้องตกโต๊ะ ไปไปแล้ว
เอ้ ย
อ้าววิภูได้สองคะแนนครับวิภูได้สองคะแนน
มึงแพ้ภัยตัวเองไอ้เหี้ย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
ไอ้เหี้ยมึงกลับไปก่อสร้างเถอะ อ่ามาครับอันนี้คือเทคนิคคือจะให้มันวิ่งเฉียงนะครับโอ้โหเอา three two one go shoot เอาแล้วเอาแล้วหลุดเองครับ อันนี้คือเทคนิคคือจะให้มันวิ่งเฉียงนะครับโอ้โห shoot เอาแล้วเอาแล้ว หลุดเองครับไม่
วิ่งเฉียง
ไม่ ไม่ดีเฉียงนะครับ
เฉียง
เฮ้ยมึงดูสะใจมากเลย
แต่ดูจากแนวโน้มนะครับเป็นไปได้ว่าไอ้ลูกข่างที่มันหมุนขวาเนี่ยทำให้คนที่ยิงฝั่งเนี้ยมันจะหลุดไปทางนี้นะครับเพราะว่าจากที่เปอร์ตะกี้ก็หลุดไปทางนี้นะครับก็เน้นแบบไม่ใส่แรงแล้วก็ยิงให้มันตรงๆดีกว่านะครับมา
เออจริง
three two one go shoot เอาแล้วชนแล้วชนแล้ว
อี
เฮ้ยเอเค
โอ้
เอ๊
โอ้โหไอ้เขียวมันชนไอ้ส้มกระเด็นเลยครับ และผู้ชนะได้แก่วิภูนี่คือสีเขียวตัวของฉันมันมาจากสีของน้ำเขียว
กูกูก็ตกรอบเลยดิ
ใช่มึงแพ้สองแล้วปะ
อ๋อก็คือต้องไปแข่งบวยนะครับ
ใช่ใช่
ก็คือตอนนี้นะครับเปอร์แพ้ไปสองรอบนะครับเปอร์ก็จะไปรอชิงบวยนะครับ ไปไปคู่ต่อไป โอเครอบที่สามครับ pairing ครับหนึ่งสองสาม อ่านอตเจอวิภูครับไทม์เจอแคน
เฮ้ย ฮ่า
เฮ้อ
ฮ่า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 
ต่อมาครับนั่นก็คือไทม์เจอกับ
เหี้ย แคนก่อน
แคนนะครับเพื่อจะหาคนแพ้ลงไปสู้กับไอเปอร์ก่อสร้าง
อืม
และ
และ
ตอน
นี้
ผม
จะ
จะอ้าว
อ้าว <laughs> สองคำเลย
สิ่งที่เจ้าขาดไปน่ะคือพลังแห่งมิตรภาพยังไงล่ะ
อ๋อ
ดูมือฉัน ฮึ
เยี่ยอะไร
จับมือมาประสานสิ
อ๋อ
จับมือแบบจับมือเป็นตัวเป็นตัวเซลเอตอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อืม มา
อ้าว
พลังแห่งมิตรภาพ
ไม่เดี๋ยวกูชนะดิ
ทำไมนี่ไงกูชนะไงมันเป็นคาถาลวงตามึงกูเป็นคนเลือกสนาม
ไอ้เหี้ยคาถาลวงตา
อ๋ออ๋อมึงมึงเลือกนี่หว่าอ๋อ
เออเลือก
คาถา
เออ
สนามเลือกสนามเอา
ลวงตาคาถาลวง
เฮียอะไรวะเนี่ย
สนาม นี้
แหลมกระมัง
อะไรมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ่าโอเคคือสิ่งที่ฉันต้องเดิมพันเป็นครั้งสุดท้ายยังไง ฮะ
ของไอ้ไทม์เนี่ยวิ่งชนเก่งของเนี้ยจะ balance ดีกว่าอาจจะกระเด็นยากกว่าในขณะที่บนหัวเนี่ยเป็นสาย defense เหมือนกันต้องวัดกันที่ตูดครับเอ้าคอกางเกง
ฉันจะแพ้ไม่ได้
เอาไม่ใช่ทหารเหรอ
ฉันจะแพ้ไม่ได้
แม่คุณขายข้าวเหนียวมะม่วงไม่ใช่
ไม่ก็เป็นเบเบดด้วย
อ๋อ
อ๋อเป็นด้วย
อ้าวม่วงเจอกับเหลืองครับ three two one go shoot โอ้โห แพ้ภัยตัวเองครับ
โอ้
ยังไม่ทันชนกันเลย
เออยังไม่ได้ชนเลย
สองศูนย์ครับ
เฮ้ย อะไรวะทำไมตัวกูกากจังวะ
สีเหลืองนำไปก่อนครับมาครับ อย่าลืมรีบเอามือออกนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเร็วมาก
เออ
three two one go shoot เอาแล้วโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหแปลว่าตูด attack นี่มันแบบส่งผลจริงนะครับ
กูไม่อยากเล่นเลยว่ะมันไม่ใช่ยุคของเบเบดแล้วเว้ย กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยมึงเอาเกมมาให้กูเล่นเนี่ยเอาไปเลยไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ยุค
อ้าว นายไม่มีพลังมิตรภาพยังไงล่ะ
ข้าให้เจ้าเพราะว่าสิ่งนี้จะช่วยเจ้า รอดจากเงื้อมือมาร
ข้าขอลาออก
<laughs> เอามา อันนี้คือหาที่หนึ่งกับที่สองนะครับวิ่งชุบเออ
ซ้อมซ้อมอันนี้ซ้อม
ไม่จริงแล้ว
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เฮ้ยสีเขียวเหรองั้นต้องเจอกับกูจะดูโกงไปไหม
ไม่โกง
เอาแต่สนามที่เข้าข้างตัวเอง
เจ้าดูโกงเกินไป
<laughs> ไม่นี่มึงหนังจีนเหลืองญี่ปุ่นเลย
อันนี้เอาคืออันนี้กูไม่เอาแน่ๆอันนี้ยังไงกูก็แพ้แต่ถ้าอันนี้ยังยังพอได้
หนีปะล่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่ อ่าในเมื่อผมเนี่ยสนามการเวลาผมก็ชนะมาแล้วถ้าเกิดผมเอาสนามแบบนี้มาเจอกับคุณเนี่ยผมก็ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นผมจะชนะอย่างสมศักดิ์ศรีด้วยการชนะจากด่านบัญชี
จริงด้วย
เฮีย เอาก็เห็นด้วย
เฮ้ยแต่มึงเคยชนะจากสนามนี้นี่หว่า
เออใช่เราพลาดแล้ว
อันนี้ขำด้วยความผิดพลาดตัวเองเหรอ
เรื่องราวเรื่องทบเลยมึงเนี่ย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 
เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายและในที่สุดก็มาถึงการลอยคอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มาร์ค
หน้ารอบชิงนี้ระหว่างวิ
รอคอย
วิภูที่ฝั่งสีเขียวเจอกับน็อตที่ฝั่งสีน้ำเงินเอ้เอาละมีบทพูดไหมบทพูด
ไก่ย่างอร่อยมากอะไรวะ
อาจจะพูดอะไรไหมอ๋อผมวันนี้ผมก็มาแข่งด้วยความมั่นใจเต็มที่เลยว่าผมจะแพ้แน่นอนครับ โอเคอ่ะครับ
อ่าล้างไม่ดีล้างไม่ดี
พร้อมแล้วนะครับ three two one go shoot
ชนไปลูกพ่อคุย เชี่ยสีน้ำเงินมันวิ่งเกินอ่ะ
โอ้ รับไม่ทัน
อ้าวสลับฟัง ข้าจะทำยังไงให้ตัวข้ามันอยู่เฉยๆดูสิ
เฮ้ยสองเหรอ
มันยังวิ่งตกเองเลยไม่มีใครสู้ด้วยอ่ะครั้งนี้ผมจะชนะแน่นอน
และ และนี่คือ turn สองนะครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว three two one go shoot
เอ้ยเอ้ยโอ้วิ่งก่อนเลยสัตว์
และผู้ชนะในวันนี้ก็คือ
เออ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  เออเออเออปากมันพอดีเลยอะไรเนี่ย
และผู้ชนะในวันนี้ได้แก่วิภูสีเขียว
เอ๊ แต่ว่าเราไม่จบแค่นั้นครับ
เพราะว่าเราจะมีผู้ชนะจะต้องเป็นหลังมนุษย์
มีสนาม ถูกต้อง
เพื่อเป็นรากฐานแก่
ให้เบเบดแก่รุ่นต่อไป
ใช่ เพราะถ้าคนที่ได้ดีแล้วเนี่ยลืมกำพืชมันก็จะ
ไปกำผักแทน
อ่าอร่อยเลยสุขภาพดี เอาละด่านต่อไปแข่งต่อสู้ในสนามของบ๊วยต้องเป็นหลังมนุษย์หลังของผู้ชนะ
ฮ่าฮ่าเมื่อวันอังคารไม่ได้พูดอย่างนี้
เอาแมตช์สุดท้ายนะครับของการชิงบ๊วยเราจะรวมสองสนามไปเลยนี่สนามการเวลาคุณจะต้องสู้กันให้กระเด็นออกและออกไปนอกสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งถึงจะได้สองแต้มถ้าออกนอกการเวลาได้หนึ่งแต้มแต่ถ้าออกนอกสนามพื้นสีฟ้าเนี่ยจะได้สองแต้มนะครับ
อ่า อืม อืม แต่ถ้าเกิดชูตใส่หน้าคู่แข่งก็ได้ไปเลยห้าแต้ม
ก็จะใช้ประกันสังคมเอา
<laughs>
ที่ทูวันโกแก่มันทุกเม็ดค่าสปอนได้นะครับโกแก่ เอามาครับ นี่คือศึกชิงบวยนะครับและตอนนี้นะครับก็คือรอบชิงแข่งขันบวยนะครับมีสนามที่ mix ไปเลยสองสนามรวมกันนะครับเอา นับ three two one go shoot เอาแล้วเอาแล้วม่วงวิ่งมาแล้ว ชนโอ้โหส้มมันนิ่งมาก
อุ้ยมีมีดิฟเวลา
โอ้โห
จงออกมาไอ้เหี้ยมันนิ่งจังวะ
ส้มมันนิ่งส้มมันนิ่งโอ้โหชนไม่ไหวติงครับเพราะว่าเขาเป็นตูดแบบบาลาเขาเป็นตูดแบบ defense นะครับ ม่วงได้ไปก่อนนะครับ
ตูดหนาเลยไงล่ะ
กูว่ากู
ไปก่อนแน่นอน
อะไรนะตูดอะไรนะ
แต่อย่างนี้ได้
ตูดหนายังไงล่ะ
อย่างนี้เกมยาวครับ
และแล้วอย่างนี้คือยังไง
ได้ทั้งวันน่ะ
อย่างนี้เกมยาวได้หนึ่งแต้มไงถ้าเกิดหยุด โอ้
แล้วถ้ามันหยุดแล้วตั้งอะ
ตั้งไม่ได้ตูดมันมน
อ๋อ
อ้าวส้มได้ไปก่อนนะครับหนึ่งแต้มต้องชนให้ส้มกระเด็นเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขานิ่งมากนี่เขากำลังคำนวณอยู่ครับสีม่วงกำลังคำนวณว่าทำยังไงให้ไม่เป็นบ๊วยทั้งทั้งที่ชนะไปก็ได้แค่ลองบ๊วย
เออว่ะไอ้เหี้ยหรือกูว่าชัวร์ไม่ต้องคิดอะไรเยอะว่ะ
มา
เอามา three two one go shoot ชนมันม่วงโอ้โหนิ่งเลย ส้มมาชนซะเองไปชนโอ้โห มันไม่มีแง่งเกี่ยวเลย
เออยากว่ะ
โอ้โหเกมยาวครับแบบนี้ ไม่เป็นไรครับเราต้องหา
เฮ้ยไม่ชนกันเลยว่ะ
ต้องหาสี่แต้มครับ
งั้นฉันต้องใช้พลังของฉัน Stop
หยุดเวลาเฮ้ยยังยังยัง
ไอ้เหี้ยไม่มีใครหยุดเวลาเลย
ฮ่าฮ่า
โอ้โหแม่งยากว่ะเกมนี้
เอออุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเฮียโอ้โ
เฮ้ย โอ้โห
อ๋อ
ห
ฮ่าฮ่า
กูรู้แล้ว
สองศูนย์ครับเอามาครับ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปชนเอง
โอ้โห three two one go shoot เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหโอ้โหเชี่ยแม่งเอาไม่ลงว่ะ
เออเอาไม่ลงว่ะ
เออมันไม่มีแง่งโจมตีไง
เฮ้ยที่มันแรงกว่ากูอะรอบนี้
แต่มันชนยับเลยของมึงมันอยู่กับที่ไง
โหแม่งสู้ยากว่ะ
เออโอ้ตะกี้ชนแรงสุดๆแล้วนะ
ไม่ไม่กระเด็นออก
เออ
ต้องสะบัดแรงกว่านั้น
มันต้องเป็นหัวแง่งไง ยังตามมาได้เว้ย ไปหาเขา
เฮียไม่เป็นไร
โอ้โหยับเลยเข้าสู่กลางจบเลย อย่างนี้จบเลย
นอนอ่ะนอนมา
อย่างเพลีย
เฮ้ยเครื่องบิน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 นั่นน่ะ
จบเลยจบเลย
อย่า มึงยังหยุดก่อนเลย
ม่วงไปก่อนครับสามศูนย์โอกาสสุดท้ายของม่วงครับต้องสะบัดแบบแรงขี้แตกเอามาครับ three two one go shoot
โอ้ ไป
วิ่งไปวิ่งไปโอ้โหแม่งไม่วิ่งว่ะ
โอ้มันไม่วิ่งวะ
จบแล้วเฮีย
เชี่ยมันนิ่งเกิน
เออมันไม่วิ่งอ่ะ
เอากูลงไปช่วยไหมล่ะ
ได้
สามลงไป
พลังแห่งมิตรภาพ Friendship Magic Friendship Magic
ชนตัวเองนี่ เอาแล้วโอ้โห เอาแล้ว โอ้โห เป็นข้อสรุปว่าสีม่วงมันกาก
เอ้ ยสีม่วง
อย่าไปซื้อนะครับตัวนี้สีม่วงแม่งไอ้สัส
เมจิกเมจิก
สรุปคะแนนนะครับวิภูเป็นอันดับหนึ่งครับส่วนอันดับสองเนี่ยคือนอตนะครับส่วนอันดับสามเนี่ยคือไทม์อันดับสี่คือเปอร์และอันดับห้า คือแคนเฮ้ โอเคอ้าวแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ คลิปแบบที่มาเล่นของเล่นกันในออฟฟิศนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่า อี พี ต่อไปเนี่ยจะให้เล่นอะไรนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็สามารถกด Super Thanks กดสมัครสมาชิกให้ช่องบ้านกูเองได้นะครับ
ฮ่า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 
ไม่เอาไว้ที่ไหน